สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน กลับมาพบกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เรามีนัดทำการบ้านกันนะครับ ประจำวันที่ 7 มกราคม พศ 2568 นะครับ เรามาดูกันที่ ดัชนี Set Index กันก่อนนะครับ วันนี้ดัชนี Set Index เนี่ย ตลาดบ้านเราเนี่ยกลับขึ้นมา rebound ได้อย่างสวยงามนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,371 นะครับ บริเวณนี้ ถ้า กราฟ rebound อย่างนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีครับว่าถ้าเกิดในวันถัดๆไปสัญญาณเกิดการยกต่อเนื่อง ตรงเนี้ยเราจะมองว่าเป็นการยก low นะครับ ตรงเนี้ยถือว่าโอเคนะ วันนี้ rebound มาทั้งหมด 23 จุดนะครับ แต่ว่าปิดตลาดท้ายวันนี้ก็คือเหลือประมาณสัก 18 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขาย 39,000 ล้านนะครับ ก็แผนของ Set Index เนี่ยคือง่ายๆเลยว่า พยายามอย่าต่ำกว่า 1,360 ลงไป ถือว่าเป็น Negative ทำให้ตลาดเป็นขาลงและทำให้ เทรดในสภาวะตลาดหมีเล่นยากมาก แต่ตอนนี้ตลาดคือเลือกที่จะ rebound ยกขึ้นมาในบริเวณ 1,390 นะครับ ก็เอาใจช่วยว่าสัปดาห์นี้เนี่ยตลาดจะขึ้นมายกทดสอบก้อนนี้ ก็คือบริเวณ 1,400 จุดแนวต้านให้ได้สามารถยืนได้ตอนต้นปีนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ย งบการเงินจะประกาศออกมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เงี้ยก็คือจะสามารถเทรดได้คล่องตัวและเล่นได้ง่ายขึ้นครับ แผนก็คือถ้าตลาดไปต่อเนี่ยหรือให้ดีอย่างดีเลยก็คือ 1,400 จุด ต้องผ่านหรือยืนได้เท่านั้นครับ และไม่ควรลงมาต่ำกว่า เขียววันนี้ก็คือ 1,375 หรือ 1,370 กลมๆครับผม แผน Set Index ก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราดูแผน Set Index เนี่ยเรามาดูกันครับว่าวันนี้ แต่ละตัวครับ มีกลุ่ม sector ไหนช่วยบวกกันบ้างครับ หลักๆเลยก็คือ อิเล็กทรอนิกส์เป็นเดลต้าเช่นเคยครับ ตัว the แบกประจำตลาดหุ้นไทย แล้วก็เป็นกลุ่ม sector ธนาคาร แล้วก็กลุ่มพลังงานครับ อย่างโรงไฟฟ้าที่โดนถล่มไปเมื่อวาน <coughs> ก็คือ Gulf Energy GPSC BGRIM ครับ ส่วนตัวที่บวกเยอะมากเลยครับคือ BCPG นะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่การบ้านกันเลยดีกว่าครับผม ขออภัยเรื่องเสียงนะครับ วันที่2ตัวแรกครับคือ IVF ครับ ช่วงนี้ตลาดไม่ค่อยมีอะไรจะเล่นเท่าไหร่ครับ ก็หยิบเลือก ตัว IPO ที่ลงมากองด้านล่างเกิดการทำราคาสัดส่วนใหญ่นะครับIPO เนี่ยให้เราสังเกตง่ายๆครับ Time Frame Day ถ้ารู้สึกว่ามีอาการขึ้นเนี่ยให้เราไปเจาะที่ Time Frame 1 ชั่วโมงครับว่า มีลักษณะการ ก่อตัวเป็นเทรนแบบไหนครับ อย่างนี้คือเริ่มเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมครับว่าราคา low เริ่มมีการยกสูงขึ้นเห็นไหมครับ พร้อมกับ volume ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้บริเวณนี้เห็นไหมครับ ตัวแรกครับ แผนเก็งกำไรก็คือ แนวต้านครับ บริเวณตรงนี้เลยครับ ที่เขาไม่ผ่านครับ แถวแนวเดิมครับ1.95 บาทถึงสเปซ2บาทครับ บริเวณแนวรับครับของ IVF ครับ จะอยู่บริเวณตรงนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ตรงที่เขาเด้งครับ ตรงนี้ครับ ถ้าย่อลงมาทดสอบแถวใกล้บริเวณ1.76 บาท ตรงนี้ห้ามหลุดเห็นไหมครับว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเขามีการ test แล้วก็ขึ้นมายกไป ถามว่าลงมา test ตรงนี้อีกได้ไหมได้ครับ แต่คือตรงนี้ห้ามหลุดครับ ถ้าหลุดจะเป็น negative ทำให้หุ้นตัวนี้หลุดลงไปครับ ต้อง cut อย่างเดียวครับ ก็คือแนวรับ1.76 บาท แนวต้าน1.95 บาทครับสำหรับตัวแรก IVF นะครับ IPO น้องใหม่ ตัวที่2กันครับ ตัวนี้ก็เป็นหุ้นที่กราฟค่อนข้างสวยเอามาฝากครับ คือ RBF ครับ หุ้น RBF เนี่ย ในเทรนใหญ่ของเขาคือ Time Frame Week เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันเป็นขาลง แต่ว่าตอนนี้ เริ่มใน Time Frame Day คือเริ่มมีทรงที่ขึ้นออกมาเล่นได้ ไอการที่บอกว่ามีทรงคืออะไรก็คือมีการสะสม แล้วก็ยกราคาขึ้นมาเห็นไหมครับว่าตรงนี้ก้อนนี้คือบริเวณสะสม แล้วก็บริเวณนี้ยกขึ้นมาแล้วก็มา test low เห็นไหมครับ แล้วก็ยก low RBF ครับจะเป็นลักษณะคือซิกแซกขึ้น ก็แนวรับครับ แนวรับเดิมคือใกล้บริเวณ7บาทถึง6บาท80 แนว cut นะครับก็คือ6บาท80 ห้ามลงไปย้อนอีก แล้วก็ห้ามหลุดนะครับ ถึงจะเป็น up trend ขึ้นต่อไปครับ แนวต้านสำหรับ RBF ครับ ก็คือบริเวณอยู่ที่ราคาเขาเปิด gap มาครับ ตรงนี้ครับ ที่ไม่ผ่านคือ แถวบริเวณ7บาท65 สตางค์นะครับ บริเวณนี้ครับทำไมต้องเป็นบริเวณนี้เพราะว่าหนึ่งคือตรงนี้เป็นเปิด gap ลงมาเห็นไหมครับ แล้วขึ้นไปทดสอบนี้ไม่ผ่าน ลงมาอีกทีไม่ถึง high ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ราคาก็ดิ่งเหวเลย ตรงนี้ราคากลับมาแล้วนะครับ ก็คือมีการลงมาตั้งแต่เดือน 8 เห็นไหมครับ สิงหาคม ค่อยๆฟอร์มตัว แล้วก็ยกขึ้นมาในช่วงปลายธันวานะครับสำหรับแผน RBF นะครับ ใครสนใจก็ตัวนี้อาจจะช้านิดนึง ไม่ทันใจวัยรุ่นนะครับ ก็ต้องค่อยๆรอเขาสะสม แล้วก็ เลือกทางเบรกนะครับผม ส่วนตัวที่ 3 ครับ ตัวนี้ครับ เราได้พูดไปเมื่อกี้ครับ อย่าง BCPG เห็นไหมครับว่าเป็นหุ้นขาลงเหมือนกันเห็นไหมครับ ขาลงใน time frame week แต่ว่า time frame day เนี่ย เริ่มมีอาการกระตุกขึ้นมา สังเกตง่ายๆก็คือ เห็นไหมครับว่า บริเวณนี้ เขาขึ้นไปเบรกไม่ผ่านเห็นไหมครับ บริเวณ6บาท10ตรงนี้เห็นไหมครับว่าชุดที่เคยขึ้น ตรงนี้คือย่อแล้วก็ไป ส่วนชุดนี้คือ ลงมาแล้วขึ้นไป test อีกรอบคือแล้วไม่ผ่านเห็นไหมครับ แล้วก็ลงเป็นขาลงเลย แต่ BCPG เนี่ยความน่าสนใจก็คือ จุดที่เขากลับตัวเนี่ย volume มันเพิ่มเห็นไหมครับ volume เห็นไหมครับ แท่งตรงนี้เยอะกว่าบริเวณทางด้านซ้ายมือ ที่เขาเอาขึ้นไปอีกนะครับ แปลว่าอะไรครับ ตรงนี้อาจจะสันนิษฐานว่ามีรายใหญ่เข้าไปเก็บ แล้วก็บวกกับอะไรครับ งบ ปัจจัยเปลี่ยน บริเวณนี้ครับน่าสนใจครับก็คือ BCPG เนี่ยถ้าย่อมาไม่หลุดแนว6บาท10นะครับ แล้วก็มีกรอบแนวต้านระยะแรกก็คือแถวบริเวณ6บาท85ครับ บริเวณนี้ก่อนครับ ถ้าสามารถฟอร์มตัวเบรกขึ้นไปได้ครับ ก็จะเป็น up trend ใน time frame week ได้เลย แต่คือใน time frame day เนี่ยเราดูขั้นแรกก็คือ ถ้าเขามีจุดมี volume ซื้อมาแล้วเนี่ย ระยะย่อคือ6บาท10ไม่ควรจะหลุดนะครับสำหรับตัว BCPG ครับ ตัวนี้มาสวยมากครับ มีพร้อม volume นะ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ ส่วนตัวที่ 4 ครับ เป็นตัว IPO อีกแล้ว อ่ะ NKT นะครับ นครธน Hospital เห็นไหมครับว่า วันแรกมาปุ๊บทิ้งไส้เริ่มเบรกแล้วเห็นไหมครับว่าราคาความน่าสนใจก็คือ ใน time frame ชั่วโมงเหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าบริเวณ ที่ราคาทดสอบคือ6บาท60ลงมา ลงมาไม่หลุด แล้วก็มีการยกขึ้นไปครับ ตรงนี้น่าสนใจก็คือ ราคามีการ test แล้วก็ยกขึ้นไป ถ้าเราจะเข้าเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ถ้าเขาย่อไม่ถึงก็คืออาจจะใช้แนวรับเดิมครับ แถวบริเวณ6บาท85ครับ แนวรับระยะสั้นนะครับ แต่ว่าถ้าตรงเนี้ย จะไม่ค่อย safe เท่าไหร่ แต่บริเวณเนี้ยถ้าลงมาปุ๊บซื้อให้ใกล้บริเวณใกล้ตรงนี้แนวรับ6บาท60ดีกว่าครับ ตรงเนี้ยจะ safe กว่านะ แล้วก็มีแนวต้านเดิมครับที่เขาไม่ผ่านครับ ก็คือบริเวณนี้ทิ้งไส้นี้ครับ7บาท15นะครับสำหรับตัว NKT ใครสนใจเก็งกำไรก็ต้องมีแผนชัดเจน แล้วก็ทำ stop loss ไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ อ่ะเข้าสู่ตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายครับ ตัวคือ Gulf Energy นะครับ Gulf Energy ครับ เป็นหุ้นที่มีข่าวจะควบรวมกิจการกับ InTouch ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับ ตอนนี้คือหุ้นย่อลงมาค่อนข้างที่จะเยอะครับจาก high ครับถึงตรงบริเวณนี้ก็คือประมาณเกือบ20 เปอร์ละ แล้วก็เพิ่งมี rebound เขียวแท่งแรกวันนี้ครับ ความน่าสนใจก็คือถ้าหุ้นตรงนี้ ไม่ลงหลุดแถวบริเวณ 55 บาท 50 สตางค์แล้วสามารถเบรกออกจากกรอบบริเวณนี้ได้ครับ ที่เป็น gap เปิดลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ แถวนี้ครับ แนวต้านเก่าครับ บริเวณ 58.50 ครับ ถ้าบริเวณ 58.50 สามารถยืนได้แล้วมี volume เข้าต่อเนื่องครับ ตรงนี้น่าสนใจครับก็คือเป็นการ ซิกแซกขึ้นกลับนะครับ ก็คือจะจบรอบขาลงนะครับ ที่เขาย่อลงมาครับ เพราะว่า time frame ใหญ่ของ Gulf Energy เนี่ย ยังเป็นขาขึ้นแบบรอบใหญ่ แล้วก็ volume ค่อนข้างเยอะครับ เราดูจาก time frame week ได้เห็นไหมครับว่า time frame week เนี่ย เขาขึ้นมา 1 ชุด ตรงนี้คือย่อชุดหนึ่งแต่ยังไม่มีการเบรกขึ้นไปกลับไปเล่นที่เดิมครับ ตรงเนี้ยถ้าสามารถประคองตีออกข้างสะสมได้แล้วเบรก 58.5 ตรงนี้น่าสนใจครับผม ก็ การบ้านมี 5 ตัวก็ลองเลือกไปตัดสินใจดูนะครับ นักลงทุน ส่วนใครอยากจะลงทุน เทรดลงทุนเก็งกำไรอย่างมีสติและมีแบบแผนนะครับ ส่วนใครสนใจจะเข้ากลุ่ม Line Open Chat ของห้อง JOME Trader ก็สามารถแอดสแกน QR Code ตรงกลางหน้าจอได้เลยนะครับ หรือสะดวกคลิกลิงก์ตรงใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย วันนี้ การบ้านก็มี 5 ตัวก็ลองไปคัดเลือกกันดูนะครับ ถูกใจตัวไหนก็ลองไปจิ้มดูแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ